อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่เราไปตัดหญ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมโอ้โหฝนก็ เอ่อเริ่มตกแล้วนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้มาตอนเช้าไม่ตกนะครับเพิ่งมาตกตอนบ่ายๆนี่แหละวันนี้เราไปตัดหญ้าห้วยบงมานะครับ ซึ่งไกลมากนะครับ วันนี้ก็มีลูกลูกชายกับลูกสาวของเราก็รออยู่ด้านนู้นนะครับ ผมโอเคนี่หญ้าที่เราตัดนะก็มัดใหญ่มากนะครับนี่ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ออสกับแม่แป้นเรากินนะครับ ผม โอเค มาดูกันนะว่าจะเอ่อ จะชอบกินขนาดไหนนะครับโอเคนะครับ เอฟ ซี ไปกันเลยครับ นี่ฮะก็เป็นหญ้าที่เราตัด ไกลมากนะครับผม ครึ่งวันนะครับวันนี้ไปนะฮะ ก็ได้ถึงเวลาที่เราต้องไปตัดหญ้าอีกครั้งหนึ่งโอ้โหฮะยังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับขอกินอีกแล้วนะครับดูดิครับ ดูออสดิครับหิว ออสหิวลูก โอ้หิวนะครับดูดิครับ อ่านะครับผม ออสดิ ออสกินไป แม่หิวยัง แม่ ดูครับจอมงกของเรานะ ออสได้ถอย ออสหน่อย แม่นี่มา นี่นะเราก็จะแบ่งกันนะครับแบ่งกันกินนะครับผม คนละมัดนะออสดิ พอแล้วมั้ง ออสถอยถอย ถอย เอ๊ะก็กินแล้วนะ เชือกละมัดนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็มาดูกันหน่อยว่า เป็นหญ้าที่เราตัดนี่คือช้างชอบกินมากเลยครับผม ก็จะมีความมันนะฮะดูดูว่าสังเกตว่าช้างทุกเชือกที่นี่นะชอบกินมากเลยนะครับเป็นหญ้าที่ เอ่อตัดไกลนะครับผมแล้วก็ สมบูรณ์มากนะครับคือไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่หนุ่มเกินไปนะครับเป็นหญ้าที่อร่อยนะฮะนะ แป้นสวัสดีค่ะเร็ว แป้นจ๋าเอ๊ะหิวยัง ออสไปแบ่งให้เหรอลูก ฮะ ดูออสไปไหนอะลูกฮะ ว่าไงครับสุรอ บน อ่าบนเฟื่อง นี่นะครับก็เป็น วันนี้เราก็ได้ไปทั้งวันนะครับไปตัดหญ้ามานะครับก็วันนี้ มาให้ เอฟ ซี ได้เห็นออสกับแม่แป้นเราหน่อยนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปมา สองวันแล้วนะครับผมนี่นะครับ มีรางวัลเล็กน้อยนะก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นน้ำอ้อยนะครับผม น้ำอ้อยเราก็มี เล็กน้อยมากนะครับเดี๋ยวให้น้ำอ้อยเป็นรางวัลเสริม กับกับหญ้าแล้วกันนะครับผมนะ ออสดิ เอาบน เดินเดินอ่า นี่แล้วมานี่มา นี่นะครับผมนะน้ำอ้อยเนี่ยครับผมนี่นะ ก็ไม่ยอมวางนะหญ้านี่ก็โอ้โห โบนะดีๆเนาะ อ่ะนะครับผมก็ยังกินหญ้าเหมือนเดิมนะหิวมากนะครับออสนะ ไม่มีแล้วลูกหมดแล้วเดี๋ยวให้แป้นต่อนะ โอเคเดี๋ยวเราไปให้แป้นดีกว่า ออสตัวใหญ่ไม่ยอมวางหญ้านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราให้แป้นหน่อยแป้นหิวยังนะ อ๋อรางวัลนะพอมีรางวัลให้น้ำอ้อยนะลูก นะ หิวยัง บนหน่อยบนหน่อยค่ะ ลุงหน่อย โอ้โหกินหญ้าทำไมลูก กินหญ้าให้หมดก่อนนะบนหน่อย อ่า อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ ฮะ ชอบกินไหม โอ้ออสมาขอกินอีกแล้วนะครับผมมา ก็มีแบ่งกันออสเลย ออสเราก็หิวนะครับผมต่างคนต่างต่างหิวแล้วกันนะครับผมเนาะ เราก็ไม่มีรางวัลอะไรจะให้มากนะครับนอกน้ำอ้อยเราเล็กน้อยๆนะ อ่ะบนหน่อยค่ะ โอ้โหออสแถมให้อีกแล้ว ออสนี่แย่นี่นะ ได้เลย นะบายบาย เอฟ ซี นะลูกบายบายค่ะบายบาย เอฟ ซี ยัง บายบาย ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาทักทายแม่แป้งกับออสเรานะฮะออสไม่มีแล้วลูก นี่นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็พยายามลงคลิปทุกวันนะฮะเนื่องจากช่วงนี้เราก็ ไม่ค่อยจะลงได้ลงคลิปนะครับเนื่องจากโทรศัพท์เราไม่ค่อยจะดีนะครับผมก็ลงบ้างไม่ลงบ้างนั่นแหละครับผม ก็พยายามนะฮะ นี่ฮะก็เป็นช้างที่เราดูแลนะครับมานาน นี่ฮะ หลายๆท่านอาจจะว่า เมื่อไหร่จะอุ้มหลานออสสักทีนะบอกเลยว่าออสเรา คงจะยากนะครับผมน้ำเชื้อไม่ค่อยดีแล้วก็ จีบสาวไม่เป็นนะครับผมนะครับนี่แต่แป้นเราก็พร้อมนะไม่ใช่ไม่พร้อมนะครับผมแป้นพร้อมหรือยัง แป้น พร้อมยังลูก ฮะ พร้อมแล้วเหรอ บายบาย เอฟ ซี นะออสบายบายหน่อยลูกบายบายครับก่อน ออสบายบาย แป้นบายบายลูกบายบายนะ บ๊ายบายค่ะโอเคกลับกดไลค์กดแชร์สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ